คำเตือนคลิปนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ความรู้หรือสาระอะไรใดๆทั้งนั้น คลิปนี้ล้วนมีแต่คนไม่เต็มบาทมานั่งหัวเราะกับรูปจิตรกรรมฝาผนังที่ตนเองวาด หากคุณมีจักรยานไม่ถึง 15 คันและไม่อยากให้หัวแม่เท้าของคุณต้องระเบิดหลังจากดูคลิปนี้ ให้คุณไปขอเงินพ่อกับแม่ของคุณเพื่อซื้อจักรยานมาให้ครบและค่อยมาดูคลิปนี้ในภายหลัง หากคุณได้ทำตามสิ่งที่เราให้คุณทำไปก่อนหน้า คุณควรพิจารณาตัวเองใหม่และนำจักรยานพวกนั้นไปคืนซะและขอให้สนุกกับคลิปนี้
ไม่ต้องพูดฉากเปิดตัวอะไรนั้นเล่นแบบปกติไปทำอย่างกับว่ากูไม่ได้อัดคลิปพวกเองอะ
สวัสดีครับเปิดกล้องไอ้ที่มึงเป็นเปิดมาผู้ก่อการร้าย
Chicken nugget
นักเก็ตไก่
Chicken nugget มีขาโคตรเท่หล่อเท่
โอ้โคตรเท่เลยมีขาของใครวะ
อาหารมีชีวิต
นี่ไม่
<laughs> วิวได้ขอเองเหรอ
เดี๋ยววิว ตัวมันมีอะไรดูหรูขึ้นมามันคือ
หัวงอก
ครับ
โอ้ย มิกกี้
โอ้ บอกใจก็ทิกกี้
นั่นเหรอว่าตัวตลก
นั่นแหละเซอร์คัส นั่นแหละ
กูว่าไม่ทัน
เซอร์คัสบ้านป้าไปงั้น
บ็อกคอปเตอร์
พูด
เอ
เชียร์ยูโด
อ เออ กูจะว่ายังไง
บันไลแล้วบันไลแล้วโดนเล่นแล้วโดนเล่นแล้วแปลไม่ออกโดนเล่นแล้ว
โอ้ แหมเอาแต่จะว่ายังไงเออ เออ เออ เวลามีแค่นี้ซะด้วย
วาดมั่วๆก็ได้วะ มั่ว เอาวาดเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ไม่เฮียไม่วิวัฒนาการกันถั่ว
ถั่ว พาย
Pie.
แฮมเบอร์เกอร์
Hamburger.
ดู
โอ้ โอ้สวัสดีครับท่านไปไหนมา
เออ กูแค่ออกไป
เพื่ออะไร
เที่ยวไปเพราะ
แล้วก็ขำคนเดียว
เพื่ออะไรกูอยากได้ยินเสียงขำมึงขำมึงเป็นคอนเทนต์กู เห็นไหม อันนี้สอง
เอา
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้เองไม่ได้วาด
เอาวาด
กูว่าไม่เสร็จ
กูก็ว่าไม่เสร็จ
โอเคเขาขอจบเรื่อง
ไอยูนิคอร์นเพลย์กับเปียโน
อยู่ในคอนเพลยิ่งเป็นโนไอ้รูปสองคืออะไรก่อน ไอ้รูปสองคืออะไร
เออบัต
รูปตัวเองก็โทรดู
ตัวไป
บัตก็
ขอบคุณครับ
เอาไงดีปิดคลิปเลยไหม
เห็นรูปตัวเองแล้วโทร
ปิดเลยครับปิดเลย
โอเค
กูไม่มีบท
มากูล้อเล่นกูไม่ปิดหรอก